ส่องคำตอบที่ว่าสี่สาววง Blackpink เคยปลอมตัวไหม ไปฟังคำตอบของสาวๆกันค่ะ สวัสดีชาวบลิงทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดก็จะพาทุกคนมาส่องสี่สาววง Blackpink ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ กับคำถามที่ว่าสี่สาววง Blackpink เคยปลอมตัวไหม ซึ่งการปลอมตัวของเหล่าดาราศิลปินไอดอลนักร้องชื่อดังต่างๆนะคะ เวลาที่พวกเขาได้ปลอมตัวเวลาที่ไปไหนมาไหนไม่ว่าจะเป็นการไปสวนสาธารณะ การปกปิดตัวเองนะคะ ต้องการความเป็นส่วนตัวก็คืออีกหนึ่งเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นการไปซูเปอร์มาร์เก็ต การไปสวนสนุกบ้าง ไปสวนสาธารณะบ้าง หรือแม้แต่ออกไปตามสถานที่ต่างๆ นั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นการปลอมตัวนั้นก็ไม่ใช่การปลอมตัวเป็นผู้ชาย หรือเป็นผู้หญิงเป็นเด็กนะคะ ก็ไม่ใช่แล้วละค่ะ การปลอมตัวนี้ก็คือการปกปิด การใส่หมวกใบใหญ่ๆ ปิดบังใบหน้า การใส่แมสผ้าพันคอหรืออะไรประมาณนี้ แต่ก็มีหลายเหตุการณ์นะคะ ที่เราดารานักร้องนานที่ใส่ชุดสบายๆไปเดินห้างบ้าง ไปสถานที่ต่างๆบ้าง แล้วก็มีแฟนๆนั้นจำพวกเขาได้ นี่แหละค่ะก็คือคำถามและคำตอบของสี่สาววง Blackpink ในระหว่างการให้การสัมภาษณ์ล่าสุดนะคะกับรายการ Jimmy Kimmel Live ที่สมาชิกวง Blackpink นั้นได้ถูกถามนะคะ โดยคุณพิธีกรนั้นก็ได้ถามประมาณว่า ผมรู้ว่าพวกคุณนั้นเป็นที่นิยมมาก เมื่อพวกคุณสามารถออกจากบ้านได้ โดยไม่ต้องมีแฟนๆมาลุม เป็นยังไง โดยเหล่าสมาชิก Blackpink นั้นนะคะ ต่างก็พากันหัวเราะกับคำถามนี้ โดยสาวโรเซ่นั้นก็ได้บอกประมาณว่า ถ้าเราได้รับการคุ้มครองดูแลได้เป็นอย่างดีมันก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ จากนั้นค่ะคุณจิมมี่คิมเมลพิธีกรก็ถามสมาชิกเกี่ยวกับการปลอมตัวที่พวกเขานั้นมักสวมใส่เมื่อออกไปข้างนอก ซึ่งก็ได้ถามประมาณว่า พวกคุณเคยออกไปข้างนอกและเคยปลอมตัวไหม คนเคยสวมหมวกหรือไว้หนวดเคราอะไรประมาณนี้ทำนองนั้นหรือไม่ จากนั้นค่ะเจนนี่ก็บอกว่ามันเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แต่ก็บอกว่าพวกเขามักจะสวมหมวกและเสื้อฮูดเพื่อปกปิดตัวเอง แล้วทีนี้โรเซ่ก็ยังได้บอกต่ออีกว่า พวกเขาพยายามแต่งตัวแมนๆและแข็งแรงแข็งแรงเพื่อที่จะปลอมตัวค่ะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างเลยคะ กับสี่สาววง Blackpink ที่ต้องปลอมตัว อย่างการสวมหมวก การใส่เสื้อฮู้ดตัวใหญ่ๆ พยายามแต่งตัวแมนๆ เพื่อที่จะไม่ได้สร้างจุดสนใจ ก็ถือว่าไม่ได้ดูยิ่งใหญ่นะคะ ตามที่คุณพิธีกรถามว่าต้องมีหนวดเคราหรืออะไรประมาณนี้ไหม เมื่อต้องปลอมตัว แต่เมื่อฟังดูแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นการแต่งตัวปกติทั่วไปเหมือนวัยรุ่นธรรมดาทั่วไป ที่ต้องปกปิดหน้าตาและรูปร่างของตัวเองเอาไว้นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าแอดได้นำเรื่องราวที่น่ารักน่ารักเป็นอีกหนึ่งมุมมองนะคะของสี่สาวมา Blackpink เป็นคำถามที่แฟนๆนั้นก็คงอยากจะทราบกัน ที่ช่องของเรานั้นนำมาฝากกับชาวบลิงกันในคลิปนี้ แฟนๆ ทุกคนก็สามารถกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ